ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่าย อยากจะรู้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องราวสำคัญสำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ เท่าที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของดวงดาวประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่าย ตำแหน่งของดวงดาวโคจรตกในเรือนของกัมมะและก็ลาภะ หมายถึงในเรื่องของเนื้องาน ในเรื่องของความสำเร็จ <coughs> ในเรื่องของโชคลาภ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยให้คุณสำหรับตัวเองแต่ก็อาจจะต้องไฟท์หรืออาจจะต้อง active action มากหน่อย เพราะ ดาวประจำตัวที่คุณเข้าไปอยู่ มันเป็นดาวคู่กัดหรือคู่ศัตรูนะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะต้องทำมาก ทำเยอะ ทำงานหลายอย่าง ทำงานหลายหน้าที่ บางคนอาจจะทำ โอ ที หรือทำล่วงเวลาก็ได้นะครับแต่ถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีจ็อบหรืออาจจะมีงานเยอะแยะมากมายหลายหน้าที่เลย อาจจะต้องทำตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ บางทีคนทำธุรกิจอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ในเรื่องของการที่จะต้องลงมือลงแรง อาจจะพึ่งพาบริวารลูกน้องได้ไม่เต็มที่นัก หรืออาจจะต้อง save cost ในเรื่องของการ จ้างลูกน้องอาจจะต้องลงมือเองทำเองก็อาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยแต่สิ่งที่คุณทำอยู่ผมมั่นใจว่าผลตอบแทนหรือโอกาสที่คุณทำแล้วมันมีโอกาสที่จะได้หรือมีโอกาสที่จะได้สำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังก็มั่นใจว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นในเมื่อดวงดาวโคจรตกในเรือนชะตาที่ดีการไขว่คว้าหาความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปก็มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็ในเมื่อตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณตกในเรือนของโชคลาภฉะนั้นโชคลาภของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แนวทางที่ผมอยากจะให้คุณลองซื้อหรือลองเสี่ยงโชคดูก็ไปซื้อเลขที่ตั้ง ของหน่วยงานขององค์กรของบริษัทที่คุณสังกัดอยู่เลขที่ตั้งไปซื้อเลขที่ตรงนั้นแต่บางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวเช่นค้าขายอาจจะไม่มีเลขที่ตั้งอาจจะเป็นล็อกก็ไปซื้อเลขล็อกก็ได้หรือเลขคู่สัญญาก็ได้แต่บางคนอาจจะขายเป็นรถเข็นหรือซาเล้งสามล้อก็ไปจอดอยู่หน้าร้านที่ไหนก็ดูในเลขที่ตั้งของหน้าร้านตรงนั้นโอกาสที่จะซื้อเลขเหล่านี้ก็มั่นใจว่าโอกาสที่คุณจะถูกโอกาสที่จะได้รางวัลก็มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถึงแม้ตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภจะไม่ให้คุณมากสักเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าพอจะทำให้ดีใจได้หรือทำให้ชื่นใจได้ในระดับหนึ่งก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับหากมองถึงในเรื่องของการเงินตำแหน่งการเงินของคุณก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเพราะถือว่าตำแหน่งการเงินทับในเรือนชะตาของคุณการทับแสดงว่าการที่เราไขว่คว้ากระตือรือร้นดิ้นรนขวนขวายโอกาสที่เราจะได้เงินได้ทรัพย์มาเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หากคุณทำอะไรก็แล้วแต่การเงินอาจจะได้มาจากทุกทิศทุกทางมาจากหลากหลายที่หลากหลายอย่างเชื่อว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ยังหมุนได้ยังพอมีรายได้เข้ามา balance กับรายจ่ายของคุณอย่างแน่นอนเชื่อมั่นว่าเป็นสิ่งที่ดีในเดือนนี้นะครับหากโฟกัสไปที่เรื่องของความรักดูบ้างก็ต้องเอ่อวิเคราะห์ไว้อยู่สองกลุ่มหรือสองเป้าหมายใหญ่ๆนะครับเป้าหมายแรกก็คือคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วหากคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตอยู่แล้วหรือดำเนินชีวิตมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักมันอาจจะมีปัญหาอยู่ สามสี่ เรื่องใหญ่ๆเช่นปัญหาความ ไม่ลงรอยกันจริตไม่ตรงกันมีคำพูดออกมาก็มีเรื่องมีข้อโต้แย้งมีขัดแย้งมีทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะครับปัญหาที่สองคืออาจจะมีความห่างเหินหรือห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอเจอกันอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะอยู่ใกล้ชิดคู่ใกล้ชิดแฟนก็มันเหมือนอารมณ์ตรงนั้นไม่เกิดขึ้นก็เลยรู้สึกเป็นคนที่เว้งว้างเคว้งคว้างหรืออารมณ์ที่เบื่อเบื่ออยากอยากนะครับหรือสามตำแหน่งของแฟนคุณคู่คุณอาจจะมีเคราะห์อาจจะมีเรื่องไม่ดีมีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุหรือสุขภาพต่างๆทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่า ชีวิตของคู่ชีวิตของคุณเนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีปัญหา แก้ไขได้ไหมหรือจะมีปัญหาที่ต้องให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณต้องจบลงไหมผมอยากให้คุณกัดฟันนิดนึงหรืออดใจรอนิดนึงผมว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักของคุณอาจจะไม่ดีแต่ก็ถ้าคุณอดทนได้เอาหูไปนาตาไปไล่หรืออาจจะ ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งไม่ต้องมีโต้วาทีอะไรต่อกันเดี๋ยวอีกฝ่ายก็นิ่งเราเงียบอยู่แล้วอีกฝ่ายจะนิ่งก็ปัญหามันจะได้ไม่ลุกลามใหญ่โตแต่ประการใดผมอยากให้คุณเอาหูไปนาตาไปไล่ปิดตาปิดปากปิดหูผมว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือหลังจากพ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องความรักของคุณเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มของคนโสดนะครับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณโฟกัสอยู่อาจจะยังไม่ได้ลงล็อกนะครับหรืออาจจะมีเวลาที่อาจจะก้ำกึ่งคือเวลามันไม่ตรงกันความสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือในเรื่องของการเปิดใจเนี่ยอาจยังดูติดติดขัดขัดอยู่ความคิดความอ่านมุมมองเอ่อในอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีมุมมองแตกต่างจากมุมมองของเราผมอยากให้คุณใจร่มๆหรือใจนิ่งๆไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามหรืออย่าเพิ่งอารมณ์ค้างนะครับปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะครับเดี๋ยวเวลามันจะเยียวยาและแก้แก้ไขปัญหาด้วยตนเองถ้าคุณผลีผลามใจร้อนมากเกินไปความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังไม่ได้ดีนักกลัวว่าความใจร้อนของคุณอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณ โฟกัสอยู่เนี่ยอาจจะต้องล่มลงหรืออาจจะต้องจบลงผมอยากให้คุณรักษาเอาไว้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนนะครับหลังจากพ้นเดือนนี้แล้วเนี่ย ผมว่าปัญหาความรักของคุณน่าจะคลี่คลายหรือว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่มันเป็นบวกมากยิ่งขึ้นก็อยากจะให้กำลังใจสำหรับคนอยู่สองกลุ่มในเรื่องความรักยังไงก็แล้วแต่ให้อดทนนะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เองนะครับส่วนในเรื่องสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในช่วงนี้จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องห่วงอยู่สองเรื่องนะครับเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในบ้านนะครับหากครอบครัวใดที่มีคนแก่คนเฒ่านะครับโอกาสที่คนแก่คนเฒ่าจะมีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือมีเรื่องไม่สบายใจหรือมีเรื่องของอุบัติเหตุมีปัญหาเรื่องสุขภาพเชื่อมั่นว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นเราต้องเฝ้าเราต้องดูอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวอย่าปล่อยให้ปัญหามันผ่านไปถ้าเราไม่ได้แก้ไขทันเวลาท่วงทีอาจจะมีเรื่องเสียอกเสียใจในภายหลังนะครับ ปัญหาที่สองคือการตกลงเซ็นสัญญาหรือการตกลง ด้วยวาจาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงนะครับอาจจะมีใครตกลงกับเราแล้วถึงเวลาจริงๆก็ทำไม่ได้เพราะดาวในเรื่องของ การเจรจาคำพูดยังไม่ดีดีนักฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเชื่อใจใครง่ายๆฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับถ้าเราไปใส่ใจหรือ โฟกัสในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องความเครียดหรือความกังวลใจของตัวเราฉะนั้นการตกลงเซ็นสัญญาใดๆในช่วงนี้ก็ยังไม่เหมาะสมการลงทุนใดๆในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ดีนักก็เฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าเข้าสู่ในช่วงเดือนธันวาไปแล้วนั่นคือสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องบวกสำหรับชาวนักษัตริย์ปีเถาะนะครับฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้หากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาดูดวงกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ภูมิ แอสโตร ห้าเก้า นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้หากเห็นว่าคลิปผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ